แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้อะไรตัวใหม่หรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ คุณนะเพื่อนคนนี้ซื้อให้13 ปีแล้วมันก็เก่าแล้วนะ เก่าแล้วนะ13 ปีนะ13 14 ปีนะเพื่อนจะซื้ออะไรให้หรือเปล่านะ
เออ
เออ这是以前的朋友买给他นะ新的朋友นะเพื่อน
ขอเพื่อนไม่ค่อยได้ต้องขอพี่
พี่ฮะ พี่น่าจะได้ยินนะพี่ ขอแห้งเลยขอแห้งเลยขอแห้งเลย จัดเบาะเลยจัดเบาะเลย
ขอพี่เจิ้นไงขอพี่เจิ้นไง
อ๋อ โอเคได้เลยได้เลย